ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเลยค่ะ แต่แขกรับเชิญของเราเป็นใครคะคุณเอง
ค่ะ อ่ะ แขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะบอกเลยว่า โอ้โห คนนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นผู้ประกาศข่าวในตำนาน ใช้คำว่าตำนานนะ ไม่น่าเชื่อว่าอายุ
ค่ะ
ห้าสิบ กว่าแล้วอะ
ยังสวยอยู่เลย
วนเวียนอยู่แต่กับคลินิกศัลยกรรม พาดิฉันไปด้วยแต่ไม่รู้ว่าที่ล่าสุดไปทำอะไรเพิ่มมาอีก
อืม
คือเด็กลงไปทุกทีทุกทีเด็กแบบลงไปอีกอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันแม่ปุ้ยพิมลวรรณค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
แม่สวัสดี
ค่
ค่ะ สวัสดีค่
ค่ะ แม่เรา
ะ
ะ
ไม่เจอกัน สามสี่ เดือน
ใช่ใช่ใช่
สามสี่ เดือนที่หนูว้าวุ่นหัวใจแม่ไปทำอะไรมาอีกไม่บอกหนู
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นผู้แนะนำเรื่องของความสวยความงาม
อ่
ค่ะ
เคล็ดลับความสวยความงามแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอื่นๆเลยเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าพอเข้าช่วงเนี้ยคุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่องอย่างที่พี่หนิงบอกพี่ย่าบอกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะอย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าพี่ปุ้ยเข้าใจเลยเคยนั่งอยู่เป็นพิธีกรเนี่ยค่ะแล้วก็มีของเข้ามาขาย
า เบื่อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่สังเกตไหมมาแป๊บๆหนึ่งก็ไป
อ่า
แต่วันนี้จะบอกว่าที่ส่วนตัวเลือกมาพูดเรื่องของ Trylagina เนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
Trylagina เขาอยู่มานานค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่มา สิบห้า ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็น Trylagina เนี่ยในทีวีเนี่ยหลายที่
อือหือ
อ่า
หลายช่องด้วยนะคะและถ้าไม่มีคนซื้อจริงถ้าไม่มีคนซื้อซ้ำก็คงไม่ได้มาพูดกันบ่อยๆ
อ่า ถูก
ค่ะ
แล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ
ต้อง
Trylagina เนี่ยตัวพ่อตัวแม่ในวงการใช้กันเยอะนะ
ค่ะ
พี่ปุ้ยเคยหลังไมค์ไปถามเลยอย่างอาหมูเนี่ยปีนี้หกสิบเจ็ด
ค่ะ
อ่า
พี่โน่ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ถามจริงๆเหรอผู้ชายอ่ะอายุหกสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดหน้ากล้านๆแบบนั้นอ่ะเขาใช้จริงหรือเปล่าอ่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่โน่บอกพี่ใช้จริงเอาง่ายๆพี่หนิงจะรู้ดีผู้ชายแบบพี่โน่อ่ะโอ้โห
ใช่ ค่ะ
อืม
อุ้ยเรื่องเยอะจะตาย
ผ่านอะไรมาเยอะมาก
เรื่องเยอะแล้วเรื่องมาก เขาส่ง Trylagina ไปตรวจสารด้วยนะพี่โน่เนี่ยโอ้
ใช่ ถูกต้องถูกต้องก็คือเพื่อนเขาเนี่ยทำโรงงานก็เลยส่งไปตรวจสารเอ๊ะก็ปลอดภัยดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วระดับพี่โน่จริงๆแล้วจะใช้อะไรก็ได้จริงไหมพี่หนิงจริงไหมพี่ย่า
อ่าใช่
ค่ะ
แต่พี่โน่ก็เปิดใจใช้ Trylagina แล้วจากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยวันที่พี่โน่อายุห้าสิบเจ็ดอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ดูสิ โอป้าเลยอ่ะแต่คุณผู้ชม
นี่เหมือนคนทำศัลยกรรมเลยนะ
ใช่
ใช่
เขาหล่อขึ้นมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยแต่สิบปากว่าเนี่ยไม่เท่าลองเองนะคะ
ค่ะ
อืม
เอาง่ายๆดูหน้าพี่ปุ้ยสมัยก่อน
พี่
อ่ะ
อ่ะเชิญดูเชิญดูนะคะ
ปุ้ย พี่ปุ้ยตอนนั้นพี่ปุ้ยเหมือนเหมือนอายุมากกว่าตอนนี้
ป้า คนจะเรียกบอกว่า
<laughs> คือไม่กล้าเรียก
ไม่เพราะว่า
ป้าปุ้ยป้า
เลยอ่ะ
เพราะว่าเวลาใครเรียกถ้าคนในวงการบันเทิงเนี่ยเรียกพี่ปุ้ยเนี่ยจะเรียกป้าปุ้ย
ปุ้ย ถูกต้อง
เราแต่ป้าปุ้ยก็จะบอกว่าไม่เอาให้เกียรติเรียกฉันแม่ยังจะดูดีกว่าป้าอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือจะบอกว่าที่เขาเรียกป้าเรียกป้าเนี่ยเขาไม่ได้พูดเพราะว่าติดปากนะแต่มันแก่จริงๆคุณผู้ชมดูปัญหาเหล่านั้นนะนะจากวันนั้นอ่ะวันที่เพิ่งสามสิบ ยี่สิบกว่าสามสิบมาจนสี่สิบแต่วันนี้คุณผู้ชมนั่งอยู่ตรงนี้ห้าสิบสามเต็มแล้วนะคะอายุห้าสิบสามจะบอกคุณผู้ชมว่าปัญหาหนักๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยแล้วได้ผิวหน้าในวัยห้าสิบสามแบบเนี้ย
อืม
happy แล้วนะ
อ่า
อืม
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าห้าสิบสามแถวบ้านคุณผู้ชมอ่ะอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายอมรับได้แต่อย่ายอมแพ้ค่ะคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
คะแล้ววันนี้ก็เลยกล้าที่จะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้
ค่ะ
จะนำเสนอให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้ลองของใหม่ล่าสุดจาก Trylagina ค่ะ นี่คือ Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พัฒนาสูตรมานานถึง ห้า ปีนะคะ แล้วจะบอกว่าตัวเนี้ยตัว Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ ตัวใหม่เนี่ยเรามี ไฟว์ ดี Matrix Colla ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Trylagina ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งนะคะ
ค่ะ
ก็คือหว่างคิ้ว ร่องน้ำหมากหรือว่าร่องบนปากหรือว่าจะเป็นริ้วรอยแนวนอนก็คือใต้ตาหางตา
อ่าฮะ
หรือว่าเส้นบนหน้าผากเนี่ยนะคะ จะแลดูจางลงภายใน สิบสี่ วัน และเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยก็คือสารสกัดอีกตัวที่สำคัญก็คือสารสกัดจากดอกโฮย่าค่ะ
ค่ะ
ตัวเก่าที่ว่าชุ่มชื้น เจอตัวใหม่เข้าไปชุ่มชื้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ
อ่า
แล้วต่อให้พี่ปุ้ยพูดยังไงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ลองเอง คุณผู้ชมไม่มีทางรู้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเชื่อพี่ปุ้ยนะคะ ต้องลองรับรองว่าไม่ผิดหวัง ดีกว่าเดิม
ค่ะ
เด็ดกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
คือจริงๆเขาก็อยู่กับวงการบ้านเรามาเยอะมากๆแล้วเขาก็ขายของเขาอยู่ตัวเดียว
นาน ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วซึ่งวันนี้ก็คือจากตัวเดิมพัฒนาเป็นอีกหนึ่งสูตร
เป็นสิบสอง เอ็กซ์
อ่า
ค่ะวันนี้เอาโปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มาแจกตัดหน้าให้ก่อนเลย
โอ้โห
ค่ะ
จะบอกว่า สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ หนึ่งปีมันจะมีครั้งเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้กติกาเดิมก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องคิดเรื่องเงิน
ค่ะ
มีเมื่อไหร่ก็ค่อยไปจ่ายตอนนั้น แต่ว่าต้องจองก่อนค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องไปแย่งกับใครเขา
ค่ะ
ให้เฉพาะที่คุยแซบรายการเดียวเท่านั้นค่ะ
แม่ค่ะเขาบอกว่าให้แค่ห้านาทีด้วยนะจนรายการจบเท่านั้นนะเพราะว่าโปรนี้มันเด็ดมากนะเออ
อ่า ได้ได้ได้คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมดูนี่นะคะ โปรวันนี้นะคะ คุณผู้ชมยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็กดไปที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท Trylagina ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมจะได้แบบนี้นี่ค่ะ สอง
โอ้โฮค่ะ
กระปุกใหญ่ สอง กระปุกพกพา ยังไม่พอคุณผู้ชมจะได้
ค่ะ
โลชั่นน้ำหอมทาผิวไปอีก หนึ่ง หลอดใหญ่ๆแบบนี้ ให้คุณผู้ชม สองร้อย สายก่อน แล้ว ห้า ชิ้นนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ทั้งหมดเนี่ยราคาเต็มเนี่ยหมื่นกว่าบาทแต่คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่
โห
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเอาไปใช้ยาวๆ สามสี่ เดือนเลย พอหารมาแล้วเนี่ยตกเช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาทเนี่ยเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าใช้ได้ถึง สี่ เดือนเนี่ยเพราะว่า Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ ตัวใหม่ตัวนี้มันเข้มข้นกว่าเดิมหลายเท่าใช้แค่นิดเดียวค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้เยอะเอาอยู่แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับโปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยดีที่สุดตั้งแต่มี Trylagina ตัวใหม่นี้มาค่ะ โลชั่นน้ำหอมปกติหลอดนี้นะคะ หนึ่งพัน บาท แต่เฉพาะวันนี้ฟรีไปเลยในเซ็ตค่ะ ยังไงคุณผู้ชมต้องเปิดใจลองเลยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท Trylagina สองร้อย สายนะคะ คุณผู้ชมจะได้ สอง กระปุกใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็ สอง กระปุกพกพา และ หนึ่ง โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวนะคะ ห้า ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่งฟรีรูดบัตรได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย แต่ต้องจองไว้ก่อนที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าพอหารมาแล้วนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยใช้ สี่ เดือนใช่ไหมคะ เพราะใช้นิดเดียว หารมาแล้วเนี่ยทาเช้า สิบห้า บาท
อ่า
เย็น สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
คุ้มมาก
เนื้อครีมเป็นยังไงคะเนื้อเนื้อเนื้อที่ที่บอกว่าเปลี่ยนใหม่สูตรเป็นยังไงคะ
เข้มข้นมาก สูตรมันคือเข้มข้นมากแล้วก็ชุ่มชื้นมากจริงๆ จะบอกเลยว่าพอเราไปต่างจังหวัดแล้วไม่ได้ทา สี่ห้า วันไม่เป็นไรเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผิวดีเหมือนเดิมแล้วจะบอกว่าเนื้อครีมก็คือเมื่อก่อนเราคว่ำกระปุกอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนื้อครีมคือมันเข้มข้นอย่างนี้เลยอะ
วะ อ่า
คนโทรเข้ามาเยอะมากค่ะ แล้วตอนนี้เหลือแค่ สามสิบ สายสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมขามีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยไปจ่ายตอนนั้น แต่สำหรับ Trylagina ตัวใหม่ตัวนี้พอบอกว่าเป็นของใหม่ พี่ปุ้ยถามคำแรกเลย เอ๊ะจะแพ้ไหม
ค่ะ
เพราะเป็นคนผิวแพ้ง่ายมาก
อ่า
ค่ะ
เขาก็เอาเอกสารมาให้ดูเลยค่ะว่าผ่านการทดสอบมาแล้วว่าไม่ระคายเคืองนะคะ แล้วตัวพี่ปุ้ยใช้เองไม่แพ้คุณผู้ชมใช้ได้แน่นอนค่ะ รีบโทรนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท Trylagina คุณผู้ชมจะได้เซตนี้เลยนะคะ สอง กระปุกใหญ่ สอง กระปุกพกพา แล้วก็ หนึ่ง โลชั่นน้ำหอมนะคะ ห้าชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท และโปรนี้
เหลือสามสิบสายค่ะ
อ่ะ มีให้แค่
สามสิบสาย
พี่ปุ้ยค่
รายการ
เห็นไหม
ะ
นี้
บอกแล้วจะหมดรายการแล้วเนี่ยเหลือแค่สามสิบสาย
อืม ให้แค่เอางี้ เอางี้ค่ะ วันนี้ให้ไปเลยแบบว่าแค่ของแถมเนาะ
จนจบรายการสุดท้ายไหมล่ะ
ของแถมก็เกือบ เจ็ดพัน แล้วเนาะ เอายังไงดีคะ
อืม
เอายังไงดีคะ ยังไงดีคะรีบเลยค่ะ
ก็ต้องเพิ่มสิคะ
เพิ่มไหมคะเพิ่มไหมคะเพิ่มไหมคะ
<laughs> เพิ่มสิคะพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย ถ้าพี่ปุ้ยไม่เพิ่มนี่อายเขานะ
ไม่ใช่เพราะ
เอาอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่สิบเอ็ด
พี่ปุ้ยมาทั้งที
เดือนสิบเอ็ด เนี่ยไม่มีทางได้โปรนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพิ่มไปเลยอีก
ค่ะ
สิบเอ็ด นาทีไม่จำกัดสายละกัน
โอ้ยสิบเอ็ด
อ่าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนาที
นาที
นาทีสิบเอ็ดนาทีโอเคค่ะ
นะคะสิบเอ็ดนาที คุณผู้ชมรีบโทรนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท Trylagina สอง กระปุกใหญ่ สอง กระปุกพกพานะหนักมากเลย แล้วก็โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวนะคะ ห้า ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใช้ สามสี่ เดือนเลยนะคะ พอหารมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิบห้า บาท ทาครั้งหนึ่ง
อ่า
สิบห้า บาท โปรนี้ได้เยอะคุ้มไม่แพงค่ะ นานๆจะมีแบบนี้สักครั้งนะคะ แค่เฉพาะของแถมเกือบ เจ็ดพัน แล้วนะเพราะฉะนั้นกดไปจองไว้ก่อน
ค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย อันนี้ไม่รีบจริงๆค่ะ
อ่าต้อง
รีบๆนิดนึงนะคะ โปรขึ้นหน้าจอแล้วนะ
ต้องต้องรีบโทรแล้วก็รีบกดไปจองนิดนึง
ใช่ค่ะ
แม่ค่ะ แล้วมีคนถามมาอีกบอกว่าจริงๆคุณสมบัติทั้งหมดก็คือเหมือนเดิม
ว่า
แต่แค่ว่ามันเป็นสูตรที่อัปเกรดแล้วดีขึ้นกว่าเดิมถูกไหม
ใช่ เข้มข้นมาก
ชุ่มชื้นขึ้น
อ่า
ดีต่อว่าดีต่อความชุ่มชื้นแล้วก็ดีต่อริ้วรอยนะคะ สองกระปุกใหญ่
ค่ะ
สอง กระปุกพกพาอยู่หน้าจอนะคะ แล้วก็ หนึ่ง โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังมีเวลาอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที
อ่า
รีบกดย้ำๆมาที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วนะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท Trylagina นะคะ คุณผู้ชมจะได้ สอง กระปุกใหญ่
ค่ะ
สอง กระปุกพกพา หนึ่ง โลชั่นน้ำหอมนะคะ ห้า ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และอยู่มา สิบห้า ปี ถ้าของไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นะคะเรื่องผิวต้อง
อ่า
Trylagina ส่งฟรีค่ะ ทั่ว
เรียก
ค่ะ
ประเทศ
ว่าคุ้มมากๆนะคุณผู้ชมค่ะ
จริง
อยู่มา สิบห้า ปีของเขาไม่ดีจริงก็อยู่กันไม่ได้ยาวๆแบบนี้นะคุณผู้ชมสแกน
อยู่ไม่ได้
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้
ใช่ค่ะง่ายๆเลย
และที่สำคัญโปรโมชั่นนี้สามารถกดจองได้ก่อน
ถูกค่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด มีวันเดียวเท่านั้น ถ้าคุณผู้ชมพลาดโปรโมชั่นนี้ไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะไปเจอโปรโมชั่นอื่นที่มันได้ของน้อยกว่านี้
ถูก
ใช
ตอนนี้มันอ่ยู่ในช่วงเปิดตัว
อ่า
คุณผู้ชมยังคงได้ราคาเดิม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงอื่นๆเนี่ยราคาขึ้นแล้วนะคะ เพราะปกติเนี่ยกระปุกละ สามพันห้าร้อย บาทแต่ทั้งหมดนี้วันนี้
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังเหลืออีก หก นาทีสุดท้ายรีบโทรที่
ค่ะ
ค่ะ
หมายเลข หน หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมจะได้ สอง กระปุกใหญ่นะ สอง กระปุกพกพา
ค่ะ
หนึ่ง โลชั่นน้ำหอมหนักๆแบบนี้เลยนะคะ ห้า ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
ส่งฟรีรูดบัตรได้ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายค่ะ แต่ต้องจองไว้ก่อนที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้นค่ะ
อ่ามีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
รายการนี้รายการเดียวเท่านั้นเรียกว่าใช้คำว่าโคตรคุ้มอ่ะ
ถูกถูกถูก
จริงคุ้ม
คุ้มมาก
เออ
มาก
คุ้มมาก
คุ้มมากรีบๆโทรมาเลยนะ
ค่ะคุ้มจริงๆ
เพราะว่าทุกครั้งที่ออกรายการคุยแซ่บshow สายคือไม่
ถูกค่ะ เพราะเป็นรายการที่
สายคือไม่จริงๆ
Trylagina ขายดีที่สุดที่คุยแซบโชว์นะคะที่หมายเลข
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเท่านั้นที่อื่นของปลอมค่ะ
อ่ะนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่นะค
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก ๆ
ะ
ค่ะขอบคุณ
เลยค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ คุณผู้ชมรออยู่แน่ๆ ว่าองค์เทพทันใจสี่องค์ที่อาจารย์เป็นหนึ่งไปขอ ขอแล้วได้ผลเรื่องอะไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารอแป๊บเดียวจริงๆค่ะ
ค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ และอย่าลืมร่วมทริปมูเตรวยกับอาจารย์นะคะ